หนึ่งหัวใจสำคัญในการเพิ่มยอดขายหลักล้านนั่นก็คือการมีรสนิยมแบรนด์ รสนิยมแบรนด์ก็คือการที่เรามีภาพลักษณ์ การที่ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ product แบรนด์นะคะไม่ว่าจะเป็นปกเพจ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ packaging ต่างๆ ของแบรนด์ของสินค้าคุณมันเป็นการบ่งบอกถึงความ ไลฟ์สไตล์ความมีสไตล์ของคุณนะคะ ตรงนี้มันจะสื่อถึงแม้กระทั่งว่าลูกค้าที่จะเข้ามาซื้อสินค้าของเราด้วย ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำธุรกิจอะไร สิ่งสำคัญในการที่จะมีรสนิยมแบรนด์ที่ดีนะคะ ตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผม ตั้งแต่ ศีรษะจดปลายเท้านะคะ มันจะเป็นการบ่งบอกไลฟ์สไตล์สไตล์ของคุณนะคะ อย่างสมมุติว่าสินค้าของคุณคุณขายราคา ถ้าคุณขาย เซ็ตสกินแคร์ที่มีราคาหลากหลายหมื่นน่ะ คุณนึกภาพนะ ถ้าเสื้อผ้าหน้าผมที่คุณไลฟ์สไตล์ของคุณบุคลิกของคุณรสนิยมของคุณ มันดูคุณใส่เสื้อยืดกางเกงยีน คุณออกมา present คุณออกมาไลฟ์ขาย แต่เซ็ตสินค้าของคุณราคาหลักหมื่น คุณรู้สึกไหมว่าลูกค้าจะเชื่อมั่นในตัวคุณ จะกล้าที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณไหม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตั้งแต่คุณเริ่มต้นที่จะเปิดเพจคุณสร้างแบรนด์มา คุณวางรสนิยมแบรนด์ของคุณให้ดูดี ถ้าสมมติว่าสินค้าของคุณราคาหลักหมื่น สิ่งที่คุณวางภาพลักษณ์ของตัวคุณเอง รสนิยมของตัวคุณเอง ตั้งแต่ดีไซน์ ปกเพจ product packaging เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ลุคที่คุณสื่อออกมา ภาษาที่คุณใช้ ท่าทางนะคะ สิ่งที่คุณสื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันคือรสนิยมมันคือไลฟ์สไตล์ ความเชื่อมั่นของลูกค้า เขาจะมองเห็นตัวตนของคุณ inner ของคุณ ความเป็นคน มีคุณค่า ความเป็นคนที่แบบดูดีดูแพงนะคะ มันก็จะเหมาะในเรื่องของ คือมันกล้าที่จะตัดสินใจซื้อโดยทันทีจากบุคลิกภาพจากภาพลักษณ์ที่คุณสื่อออกมาทั้งตัวตนคุณเอง แล้วก็แบรนด์ของคุณ packaging สินค้าของคุณ หรือเพจของคุณปกเพจสีนะคะ ทุกอย่างที่อยู่ภายในเพจนะคะ มันหมายถึงธุรกิจมันหมายถึงองค์กรของคุณรวมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นนี่ค่ะคือสิ่งสำคัญในการที่จะทำให้ธุรกิจคุณเติบโตและยอดขายคุณสูงขึ้น เพราะว่า รสนิยมแบรนด์ของคุณที่ทำให้ลูกค้าเขาเกิดความเชื่อมั่น และกล้าที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณที่มีราคาสูง ต่อให้คุณจะ ขายสินค้าราคาหลักร้อย สิ่งสำคัญในรสนิยมแบรนด์ของคุณ คุณก็ต้องวางตัวเองให้มันดูดีทั้งภาพลักษณ์ของตัวคุณเอง เสื้อผ้าหน้าผม packaging ทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ่งเขาจะได้รู้สึกว่าเขาซื้อสินค้าราคา 200 แต่คุณภาพคุณค่าที่เขาได้รับเนี่ยคือราคาเหมือน 20,000 นั่นคือความสำคัญ